บทนี้ใช้กับ Headline และ Lead เขียนอะไร ความอยากรู้อยากเห็นกระตุ้นให้คนลงมือทำได้มากที่สุด อยากรู้ไหมครับว่าจะยิงแอดยังไงให้ขายดี อยากรู้ไหมครับว่าจะคงสภาพหน้าให้อ่อนเยาว์จนคนอื่นเข้าใจว่าอายุ สิบแปด อยู่ได้ยังไง แล้วอยากรู้ไหมครับว่าผมใช้วิธีไหนถึงไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยหาหมอ และไม่ได้กินยาสักเม็ดเดียวมา สิบห้า ปีแล้ว เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Life Force แปด เหล่านี้ใครๆก็อยากรู้ทั้งนั้นแหละครับ และไอ้ความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละครับ ที่มันผลักดันให้คนลงมือทำ ลงมือคลิก ส่งข้อความ อ่านโฆษณา การกระทำเหล่านี้คือเป้าหมายของการโฆษณาใช่ไหมล่ะครับ แล้วโฆษณาของคุณกำลังทำให้พวกกลุ่มเป้าหมายอยากรู้อยู่หรือเปล่า เขียนทำไม มนุษย์ตัดสินใจโดยมองหาสิ่งที่คนอื่นคิดว่าถูก เขียนยังไง ก่อนอื่นการสร้าง curiosity ให้กับโฆษณาไม่ใช่เรื่องยากครับ จริงๆแล้วด้วยคำพูดไม่กี่คำและประโยคเพียงไม่กี่ประโยค ก็กระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นให้เกิดขึ้นได้แล้ว คำพูดที่ผมมักจะใช้กระตุ้นความอยากรู้แบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆครับ หนึ่ง ถามคำถามตรงๆเลย อยากรู้ไหมครับ สงสัยใช่ไหมล่ะครับ กำลังหาคำตอบนี้อยู่หรือเปล่าครับ สอง เดาความคิดกลุ่มเป้าหมายล่วงหน้า คุณคงกำลังคิดว่าผมรู้ได้ยังไง คุณคงกำลังสงสัยอยู่ว่าแล้วมันจะได้ผลจริงหรือเปล่า คุณคงกำลังนึกว่าโม้หรือเปล่าเนี่ย สาม บอกเขาไปครับว่าเดี๋ยวเขากำลังจะได้รู้ ผมกำลังจะบอกคุณว่า ผมกำลังจะอธิบายให้คุณฟังในอีกสักครู่ คุณกำลังจะได้พบคำตอบที่มองหาอยู่แน่นอน สิ่งเหล่านี้คือตัวอย่างนะครับ แค่สามข้อง่ายๆนี้ โฆษณาของคุณจะดูลึกลับน่าสนใจขึ้น และมันจะกระตุ้นให้ผู้เห็นโฆษณาลงมือทำได้มากขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ห้า ไอเดียกระตุ้นต่อมเผือก รัสเซล บรันสัน นักขายระดับโลก เขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อ Expert Secret ว่า เบ็ดกระตุ้นต่อมความอยากรู้ของคนมีอยู่ ห้า แบบครับ ไอเดียทั้ง ห้า ที่คุณสามารถนำไปใช้สร้างโฆษณาที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นให้กลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี ได้แก่ หนึ่ง แค่รู้เรื่องนี้ ชีวิตคุณก็จะแตกต่างอย่างมหาศาล เช่น รู้ไหมครับว่าแค่ลดมื้ออาหารของวันให้เหลือเพียงสองมื้อ คุณจะอายุยืนขึ้น สิบ ปี สอง สิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจกันอยู่มันผิด เช่น ความเชื่อผิดๆที่ทำให้ยิงแอดแล้วขายไม่ได้ สาม สิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น กระบวนการนวดหน้าสี่ขั้นตอน หน้าเล็กโดยไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย และไม่ต้องเสียเงินฉีดโบท็อกซ์ สี่ สิ่งที่เคยทำสำเร็จมาก่อนจะไม่สำเร็จอีกต่อไป เช่น สาเหตุที่การลงทุนในหุ้นไม่สร้างอิสรภาพทางการเงินอีกต่อไปแล้ว ห้า พื้นฐานคือสิ่งสำคัญที่สุด เช่น บอกลาเรื่องยากๆ อย่างคีโต คาร์ดิโอ หรือ fasting ไปซะ การลดน้ำหนักขึ้นอยู่กับเรื่องง่ายๆ แค่สองข้อ นี่คือตัวอย่างทั้งห้านะครับ ลองเลือกไอเดียเหล่านี้ไปใช้สร้าง curiosity ให้โฆษณาของคุณดูครับ